สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับ หลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะครับ วันนี้นะครับ ทางช่องพระแอบพุทธคุณดีนะครับ เรามีสิ่งดีๆมานำเสนอทุกท่านอีกแล้วครับผมวันนี้ก็จะเป็นรูปถ่ายของหลวงพ่อพัดวัดยางศรีเจริญนะครับ จังหวัดชัยนาทอำเภอสัพยานะครับ คือรูปถ่ายรุ่นนี้นะครับ เป็นรูปถ่ายที่ว่าแจกงานในช่วงที่หลวงพ่อพัดท่านมรณภาพไปแล้วนะครับ คือแจกในสร้างในปี 2506 นี่นะครับ คือความพิเศษของรุ่นนี้ก็คือว่านะครับ หลวงพ่อพัดนะครับในรุ่นนี้ก็คือ เป็นรุ่นที่หลวงพ่ออานวัดสมอนะครับเป็นผู้สร้างนะครับ โดยนะครับจะใช้ยืมตาปั๊มยันนะครับ ของหลวงพ่อหลินนะครับ วัดสมอนี่นะครับ มาใช้เป็นตัวปั๊มด้านหลังนะครับ และรูปถ่ายรุ่นนี้นะครับ เป็นรูปถ่ายที่หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับ เป็นผู้ปลุกเสกนะครับ เพราะว่าหลวงพ่ออานนะครับ เป็นคนที่นำลงเรือไปหาหลวงพ่อจงนะครับ ที่อยุธยา ประวัติความเป็นมาของหลวงพ่อพัดจริงๆนะครับ หลวงพ่อพัดนี่นะครับ ท่านก็คือคนจังหวัดอยุธยานะครับ เป็นชาวกรุงเก่านี่นะครับ ท่านบวชกับหลวงพ่อสุนวัดบางปะหมอนะครับ ซึ่งหลวงพ่อสุนวัดบางปะหมอนี่ท่านก็เป็นอาจารย์ของหลวงพ่อปานวัดบางนมโคด้วยนะครับ และท่านก็เป็นพระสหธรรมิกกับหลวงพ่อจงนะครับ ท่านเป็นรุ่นน้องนะครับ ของหลวงพ่อจงนะครับ ก็มีอยู่ช่วงที่ว่าหลวงพ่อท่านบวชนะครับ แล้วก็ท่านก็จะไปหาหลวงพ่อจงบ่อยๆ เพื่อไปต่อวิชากันนะครับ อันนี้ท่านเป็นคนที่ว่าชอบไปทางป่าเขาลำเนาไพรนะครับ หลวงพ่อก็จะธุดงค์ไปเรื่อยนะครับ จนมาปรากฏนะครับ อยู่ในหมู่บ้านนะครับ ก็คือในหมู่บ้านวัดยางเนี่ยนะครับ ก็สันนิษฐานกันว่าเมื่อก่อนนะครับ แถบนั้นก็คงจะเป็นป่ารกนะครับ เป็นป่าดงดิบป่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วชาวบ้านนะครับ ชาววัดยางนี้ก็ได้เห็นท่านนะครับ ก็จึงนิมนต์ท่านมาที่วัดนะครับและหลวงพ่อก็ได้มาเป็นเจ้าอาวาสอยู่ที่วัดนะครับ คือวัตถุมงคลของหลวงพ่อที่ท่านนะครับ ก็จะมีรูปถ่ายนะครับ ที่ว่าเป็นหลังดอกไม้นะครับ คือรูปถ่ายรุ่นนี้นะครับ ที่ผมเอามาก็คือเป็นรูปถ่ายเดียวกันนะเป็นก๊อปปี้เดียวกัน แต่ว่าเป็นรูปถ่ายที่เอามาทำข้างหลังเป็นฉากดำนะครับ เพราะรุ่นนี้จะไม่ทันหลวงพ่อนะครับ คือวัตถุมงคลที่เป็น ของหลวงพ่อนะครับ ที่ว่าออกมาเนี่ยที่ว่านิยมของหลวงพ่อก็คือเป็นตะกรุดแบงค์บาทนะครับ สมัยร.7 ร.6 ร.7นะครับ จะเป็น พิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญนะครับ หลวงพ่อก็จะจานมือแล้วก็จะม้วนนะครับ คือคนที่อยากจะได้ก็ต้องไปเอาแบงค์มาให้หลวงพ่อทำให้นะครับ ในส่วนของตะกรุดนั้นนะครับ ก็ถือว่าเป็นของหายากนะครับ ก็คือทาง แถว พื้นที่ก็ไม่ หาได้ยากครับ คือประวัติหลวงพ่อเนี่ย ผมก็เพิ่งจะทราบนะครับ ได้ข้อมูลมาจากครับ คุณ กอเอ๋ยกอไก่วิทยานะครับ ชื่อ Facebook เขาเนี่ย เขาเป็นคนให้ข้อมูลมาว่า เห็นมาตั้งนานนะว่าเนี่ยคือรูปของหลวงพ่อพัดแต่เราไม่รู้จักว่าหลวงพ่อเขา มีที่มาที่ไปยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ลองดูนะครับ รูปถ่าย รุ่นนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นข้อมูลความรู้ดีๆนะที่คุณพี่กอไก่กอเอ๋ยกอไก่เขาให้มานะนี่ครับ นี่ก็เป็นรูปอัดกระจกนะครับ รุ่นนี้นะครับ คือรุ่นที่แจกงานศพของหลวงพ่อนะครับ หลวงพ่อมรณะปี 2505 นะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับ นี่ครับข้างหลังแต่องค์นี้จะเห็นจันนะจะเป็นปั๊มของเป็นยันของหลวงพ่อหลินนะครับ คือหลวงพ่ออานวัดสมอนี่ท่านเป็นศิษย์ของหลวงพ่อพัดนะ แล้วพอหลวงพ่อพัดมรณภาพท่านก็ไปอยู่วัดสมอนะครับก็ไปอยู่กับหลวงพ่อหลินวัดสมอและหลวงพ่ออานก็ได้เป็นเจ้าวาดต่อจากหลวงพ่อหลินนะครับ วัดสมออำเภอสัพยาจังหวัดชัยนาทนะครับ นี่ครับ รูปถ่ายรูปนี้หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะเป็นผู้ปลุกเสกนะ นี่ครับหลวงพ่ออานนะครับ เป็นผู้นำลงเรือเพื่อ เดินทางไปหาหลวงพ่อ จงที่อยุธยานะครับ คือสมัยก่อนก็จะเดินทางทางเรือนะครับ และวัดเนี่ยก็จะติดกับแม่น้ำเจ้าพระยาเลยครับ ส่วนใหญ่จะติดกับแม่น้ำเจ้าพระยาเลยนะอีกบานนะครับ นี่ครับผมได้มา2บานนะ นี่ครับ อันนี้จะเห็นยันนะ สวยมากครับ นี่ครับเป็นพระที่เรานำมาแนะนำนะครับ มีความเข้มแข็งหลวงพ่อก็มีความเก่งนะครับ แต่ว่าไม่ทันหลวงพ่อแต่ก็เป็นพิธีที่หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกเป็นผู้ปลุกเสกครับ อันนี้มีการยืนยันข้อมูลได้นะครับ และมีการบันทึกกันเข้าไว้นะครับ ผมก็เพิ่งทราบนะครับ ไม่งั้นก็เก็บมานานแล้วนะครับเพิ่งมาเห็นนะครับ เพิ่งมารู้จักเพิ่งมา รู้ทราบประวัติของหลวงพ่อนะครับ และผมก็ได้ทำคลิปไว้เป็นคลิปช็อตนะครับ ประวัติของหลวงพ่อนะครับ ประวัติของหลวงพ่อพัดพุทธสโลนะครับ วัดยางศรีเจริญนี่นะครับ อำเภอสัพยาจังหวัดชัยนาทครับนี่ครับ รูปถ่ายอัดกระจกปี 2506 นะครับ 2506 ครับ นี่ครับเป็นรูปเก่าครับอัดกระจกนะ ราคานะครับอยู่ที่หลักร้อยต้นๆหลักถึงหลักร้อยกลางๆนะครับตอนนี้ราคาไม่แพงเลยนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับถ้าเจอนะครับเก็บได้เลยครับราคานี้นะครับไม่แพงครับ สำหรับวันนี้นะครับช่องเราก็มีของดีๆมาแนะนำทุกท่านแต่เพียงเท่านี้นะครับยังไงก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับและจะมาคอยติดตามเรากันว่าเราจะนำ พระอะไรรุ่นไหนนะครับที่ พระดีๆราคาถูกๆนะครับมาแนะนำทุกท่านอีกนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ มีสิ่งดีมาเสนอแต่เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ